ชัวบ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 โอ้โอ้โอ้ชัวบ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 โอ้
โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคุณลำไยใช่ไหมคะ คุณลำไยค่ะ คุณลำไย คุณลำไยค่ะ คุณลำไยนำขบวน
คุณลำไยเองครับ
โอ้โห จักรยานนี่นะคะ อายุนี่เป็นของเก่าแก่นะคะ อันนี้เป็นของ
ของเก่าสมัยคุณปู่เลยนะครับ
ฉันรักเธอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ
จักรยานสะสมนะคะ มีของเก่าหายากนะคะเขาเรียกอะไรนะอาจารย์
เปรียบรักเราเล่น
เป็นแบบของ
เรียกรุ่นอะไรคะ
เป็นรับรอง
สะสมเลยนะครับ
ใช่เขารุ่นอะไรนะจระเข้อะ
อีกสองใจคงเป็นไป
ตาจระเข้
จระเข้นะคะ
ใครรักเธอมัน
เย็นนี้ไปจับรางวัลด้วยได้ไหมครับ
ฉันนั่นเอง
เดี๋ยวรอของท่านผอ.ดีกว่านะครับ
อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวบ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 โอ้โอ้โอ้
เจ้าของห่วงมากนะคะจักรยานเนี่ย เพราะว่าเป็นจักรยานของตระกูลเขาเลยนะคะ จระเข้อะไรเนี่ยค่ะ โอ้โห อาจารย์ยะ อาจารย์ยะอยู่เบื้องหลังนะคะตอนนี้ อยู่ด้านหลังเลยนะคะ
เป็นคนเบื้องหลัง
ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้ครึ้มนักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเรา เฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวบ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 โอ้โอ้โอ้ชัวบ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 
โอ้ยนั่นน้องเบนนี่คะน้องเบนโอ้โห slender ขึ้นเลยน้องเบนนะคะ โอ้โหดูลีลาคุณหมอวาสนาซะก่อน คุณหมอวาสนาเชียร์ใหญ่เลย
น้องแอม นะครับจากห้อง cath lab นะครับ
โอ้โห มีทั้งหวานแหวว
ชัวบชัวบชัวบ ชัวบชัวบ
โอ้โห สีสันนะคะ สุดยอดค่ะ อ้าวโห อ้าวแล้ว โอ้โห ไอ้ยะ ดับเพลิงมาแล้วเหรอคะ โอ้ โห คุณหมอวัฒนานี่แบบทุ่มสุดตัวเลยนะ โอ้โห
เป็นแม่สีที่แบบไฟแรงมาก
เป็นแม่สีที่แบบ hyper มากเลยนะ hyper อะแม่สี
ไฟเปอร์มากเลยครับ
hyper นะ hyper โอ้ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ดีกว่าจะ
โอ้โห นี่ถ้าไม่มีผ้าใบจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ไม่มีผ้าใบเนี่ย
เรียกว่าเราจะติดดินกันเลยครับเราจะติดดินกันเลยนะครับ
แต่ค่อยๆยุรยาตนะคะ
นะต้องค่อยๆนะครับ เราต้องสวย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชมพูพิงค์วันนี้ขอเปลี่ยนคำว่าน่ารักอ่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า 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 เนี่ยเขากำลังจะใกล้มาถึงละเขาโทรมาแล้วจ้าจ้าเดี๋ยวเขาจะใกล้ๆเลยนะ จ้าโอเคโอเค
ไอ้แกนลงไม่ขึ้น
เป็นชุดที่สองครับ
อัคร ศิลปินกรองศาสตร์กรองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฝ่าฟ้า พรึมฝนต้นไม้ทุกต้นลอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเริกฟ้าต้องปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา
สวยมากเลยค่ะ
เป็นปรัชญาเกิดฟ้าต้องปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่ คุ้มครองไทย
เอาแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดนะครับ
แต่ที่มั่นใจได้คือว่าปลอดภัยแน่ค่ะที่ทันตกรรมเพราะใช้เครื่องดับเพลิงเป็นกันทุกคนนะคะ
ใช่ครับใช้กันเป็นทุกคนนะครับ
นะ ดับเพลิงกันแม่นมากเลยนะคะสุดยอดค่ะค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากนะครับ
โอ้สุดยอด
ขอบคุณนะครับ
กรรมการเป็นยังไงกันบ้างคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหนักใจไหมคะสีสีเนี่ยแย่เลยค่ะอาจารย์
เลือกกันดัง
เก่งมากเลยเก่งทุกคนค่ะเก่งทุกคน เก่งทุกสีเลยค่ะ เอา
ฮัลโหล